ตาเด
นี่แต่ป้รับแต่
อนี่คนเจ้าหมูหมูเลียเนอนี่เดล
จรอยโนแซนเราเลยสวัสดีค่ะสวัสดี
แต่หัวหน้าเออแต่หัวหน้ากี่บ้านใหญ่กี่ท่ากี่บอลมา
เอฟ ซีทุกคนนะคะ อ่ะเจ๊พึ่งก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้ป้า
กินส้มมันอ้อย
จะท่าตะ
เยอะด้วย
อ้อยปลีเนี่ย
ท่าตะกินใหญ่ลิงมือหนูกี่เธอตาเมนเต้น
เอ้ ยงอยเนี่ยปลี
นี่
มา
ได้นำไก่มาถวายแล้วนะคะ
มาบ้านกูจื้อโอ้ยแต่ท่าตะกี้เธอลิง
ไปจำเงินจำตาเนอตาเอ้ยคนเจ้ามาเธออ้อยเฮยก็
เออเดี๋ยวทำมันเต้นเลยโอ้ย
น้อยลังกี่เธอ
ไก่
ถึงมา
ตาเมน
ด้าน
ทาง
เต้นตา
บนนะคะ
นี้มา
เอ้ยนี่มาใหญ่เซิร์ใหญ่
โอ้แน่นอน
โอ
เซิร์
ตาจะได้ห้ามตีบานหนูไม่ธรรมดา
้ยคนเจ้า
อ่าไม่หมดมือหนู
อืม แล้วก็ไปจำ
บา
พูดลาวด้วยลาวด้วย
เงินจำตาอ้อยเลย
เด้อบาหลาเข้ามาว่า
เพราะบ้านนี่มีลาวด้วยเพราะ
คนเจ้าเออ
เจ้าบ้านไม่โคจีสระลุย
แต่เยอะใหญ่เลี้ยวพัง
ปะ
แต่เยอะใหญ่เลี้ยวแต่เยอะมันใหญ่เลี้ยว
จีจีสระลุยลัง
เออพ่อใหญ่เออเนี่ยลูกหลานบน
อ้อยเฮิมบ้านสิพวง
เออนั่นแหละ
ไว้บอกไว้
โอ้
คนเจ้า
กล่าวไว้กับว่า
แม่ก็มันเฮิมมาตันปุ้งจี
โมเฮ้ยก็อ้อยสนอสบายคนเจ้าเนอแต่บ้าน
นี่ให้ที่เว้า
โอ
เฮ้ยก็อ้อย้จำเงิน
ยาก
ตานี่แนเมนไหน
จำตา เบิกหาพัง
โอ้เบอร์
ลิง
ไปจำเงิน
เบอร์เบอร์
ลิง
จำตา
อานูนะโอ้
หลานเว้าแล้ว
ไอ้คนเจ้า
เออ
ก็เฮ็ด
สนอ
มันเยอะ
ให้อี
สบาย
มันเยอะ
หลี
บอลเฮ้ยก็อ้อย
เด้
แก้วนะเออ
อย่าพ่อใหญ่บอก
อ้อยเทบอลเทบนอ้อยบ้าน
ลิง
อาเทวดาไว้บ่อยฝนตกมาบ่อม
อ้อยเทตาอ้อยเมียนแต่ความสุขความเจริญ
อ๋อ
อ้อยเมียนโชคเมียนเลียบทุตาเทตาปลาก็อ้อยสนอ
ไอ้
ชนะนี้บ้านที่มันไปโอนนี่นะ
สบายเนอตาเอ้ย
เด้ไปโอ้ยมันโยมสามสิบมันน่ะโคกน้องหน้าเนา
อ้อยจำเงินจำกาน้องโกน้องเจ้าอ้อยเล
ป่าเย้ย
ะ
ย
บอกว่าเอาสักสามสิบลูกหัวหน้าจร๊ยบอกว่าปีนี้ให้ได้อีกสักสามลูกป่าเย้ยว่าเอาสามสิบนะคะทุกคนค่ะ
อ้อยเฮ้ย คนเจ้าลูกก็เอ่อสนอสบายคนเจ้าก็
สามสิบยุโคกน้องหน้าน่ะโจทย์ครับ
เออ
บอกว่าเออเยอะใหญ่เรียบเรียบใหญ่
แล้ว
ไอ้นี่เด้อตาเด้อมือโอ้นี่แน่ตาเฮาโกนเฮาเจ้ามือหนูก็ได้ตา
เอ้ยวันนี้แม่ตา ตา ตาเฮ้ยก็ไปจำเงินจำตา
เอ
กี่หมดปรับกี่หมด
เฮ้ยก็โอ้ย
อนี่มีทั้ง
แต่ยิ้ม
สนอสบายคนเจ้าเนอะเมียู
ไก่มีทั้งปลา มีทั้งหม
เป็นแต่สัตลูกเมียนตังสัตว์เงินเนอะนี่แดกบอลเฮ้ยก็คนเจ้าหมดเธออ้อยเฮ้ยก็ไปจำเงินจำตาอ้อยเลย
บ่ได้ไหวให้แต่ไก่เด้ อืม แล้วก็มีส่งเสริมปลาไก่
มาเห็นไหม
มือใหญ่เกินแต่
ของหวาน
แต่อยู่เยอะๆมันสนอง
สบายคนเจ้าเด้อนี่เฮ้ยยังอ้อย
มี
เน่สรอยเส้นเออ
จ้าเฮ้ยนี่ตาเอ
รอยเฮ้ย
สรอย้
ย
นี่ต้องเบียร์
เบียร์เนาะ
เออ
ต้องสรา
ตังเบียร์ตังสรานี่อ้อยอ้อยตัง
เฮาโกนเฮาเจ้าหมูเพาะหมูซีหมูแก่ผังเด้อ
สนอสบายคนเจ้าเธอตาก็อ้อยตลอดปลอดภัยก็อ้อยมันจะมีที่กัดอ้อยเลยนี่
คนเจ้ากันนุกระเอง งดงี้กันอ้อย ประมวย
โอ้
<laughs> ประเมินตู
ย สมโชคสมเลียบคนเจ้าพางอ้อยคนเจ้าบานเนอนี่
เท่าแกมาพูดได้บ้างวะ
อ้อยซาบาโบโฮเฮเฮยก็นี่หมดซา
วันนี้เลยหนักแน่ครับ
เอาเอาเอาเล่าเป็นพ่อครับ
หมดนี่ เด็กหมดซาเฮยนี่
อ่ะ
โอ้ย
อ้อยซาเฮยนี่
ตายายเล่าครับ
ตายายเล่าค่ะ
หมดซาบาโบโฮเฮเนอตาเอ้ย
ดูจะฟังใครดอกสามคนคุยกันปูบาปูบา
ตาใหญ่นี่หมดซาหมด หมดซาหมดเนออ้อยสนอสบายอ้อยเธอตา
เด้อ
เออ
รุ่ยเฮยก็แดกบันเฮยก็อ้อย
เมียนต้องเบียร์เมียนต้องสรา
แล้วบทแค่เนี้ย
อ้อยซาเฮยก็ไว้
แค่เนี้ยไง
อาเจือมันบนไว้เก้าโตกันฝนตกอ้อมๆ ตกอ้อมๆมีหลีมันนี่แหละจะมาตรง
นี่จะอ้อยเพลงไงจีวิน
เก้าโต
มา
เนอ
ให้แล้วสะคน
นี่ นี่หมดบัน
เวีย เวียมาตรง
บ่เฮย
น้ำหมดยังล่ะ
มาตรงแต่ปีสรารู้ยัง
ยังกับ
อืม
กินใบแท็กวันนั้นนะที่เรียนติด
เลือกเลือก
เบียร์เฮ้ย
ใหญ่หมดช่วย
โอ้โหทุ่งเลย
คุ้มครองคนเจ้าเธอตาตาก็อ้อยสนุกสบายก็ไม่มีชีวิตที่จะกัดก็ไม่มีรวมพวกกาเลย
เอาไปเลยไม่เห็นกันหาจนเจอ ไม่รับเจ้างานเนี่ย
ที่อ้อยตาเฮ้ยก็ไม่จำเงินจำกรน้องโกน้องเจ้าเด้อ นี่หมดจาเนอตาเอ้ยนี่ยายเอ้ยนี่หมดจาหมดนี่อ้อยจา
เออแซ่บแล้วป่านนี้ตกเลย
โบโฮเฮเฮเนอนี่
มันไม่จบ
จบแล้ว
ดินเหนียวก็อย่าให้เหนียวนะแกะยังไงฉีดออกฉีดออก
โมเอ้ยหมดจานี่ อ้อยจาเฮ้ยนี่หมดจาหมดบะโบโฮเฮเธอตาก็ ឲ្យកូនចៅ
กะจะโป้งใดเลย
โมจี
មានតែความ សុខความเจริญ
มันชื่อมันโอยเออพอแต่เด้งจะสระรู้
នៅ តាយាយអ ើយមក ភាសានៅ
ใส่นองตัวมือเอ๊ะปัน
เดี๋ยวมันแม่
បាយ
ปรุงหอมบุญบุญเลย
นมันบ่แม่นดอกเก่า
โอ้ เอ เตะมันจื้อเองมันจื้อตั้งแต่หนูเหรอปันปรุงหอมบุญบุญเหลืองหอมเลย
เนอนี่ មកភាសានេះប បោ ហោហ៊ី ហើយនេះតាអ
ยุกกับปันบันดี โอ้
ើយមកភាសានៅមកនេះកូនចៅដែលបន់ទុកហើយក៏យើងមកខកមាហើយក៏
นี่ได้มาทำพิธีขอขมาแล้วนะคะ
ឲ្យ កូនចៅ សុខ សប្បាយន
ที่หัวหน้าได้บนไว้นะคะทุกคนค่ะเนาะบางท่านอาจจะฟังภาษาท้องถิ่นของเราไม่ออกเนาะค่ะเนาะเจ๊พึ่งก็
ើ ណាក៏ ឲ្យឃើញ អត់គោ ឲ្យគេ លីងទុក នេះ ដែលបន់ ទុកហើយ ភ្ល ី យើងមក អោយមិន តាកៅ
จะแปลคร่าวๆ
រង្គូន
เออ
យើង អោយហើយ
เนาะก็คือ
สองรอบแล้ว
ក៏មក ភាសា
ไก่ไ
เต็มเลยเนี่ย
មកនេះ
ก่เก้าตัวนะคะไก่เก้าตัวนู่นเนาะขึ้น
ប បោ ហូហ៊ីហ ើយ
มีหนักๆสองรอบเลย
ถวายด้านบนแล้วนะคะ อันนี้คือตามความเชื่อของ
នេះ
ทางฝั่งบ้านเรานะคะ
น้ำแรงมาก
ทุกท่านคะเนาะเราก็ได้จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว
អត់ សា ហើយក៏ ធ្វើ ចាំមក ចាំកនៅ តាអ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ើយ យាយអើយនេះ
นี่นะคะแล้วก็
ឲ្យកូន ចៅមាន ភោគមាន លៀប
ผมรถមាន របូ
คุณปู่นะคะ
ยื
คุณปู่ของ
น่าระบบตาม
พ่อของหัวหน้าจร๊ยค่ะพ่อของ
ចាំ ខ្លះ ន
เจ
ើ
หัวหน้าจร๊ยก็
งเกิดนั่นเลย
อืมยืมก่อนได้แกบ
ចាំ មកចាំ
มา
ว่าหรอก
កូននឹង ចៅអីល
ถ้าฮักจะซื้อเราไหม
ើយយើងឲ្យ ភាសា ហើយ
ต้องต้องเธอโบตามหอมโบ
มาเซ่นไหว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานกิจการต่อไปก็ใ
កូនចៅ មក ความសុខความเจริญ តាអ
ลูกน้ำนี่
ห้
ើ
เลิกอยู่ระบบนุ่ยบริษัทมันนึก
เจริญรุ่งเรืองนะคะนี่แหละค่ะ
ยมากូន ចៅនៅសុខសា
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่สำหรับเราก็เชื่อสุดจิตสุดใจนะคะ เพราะว่าฝนก็ไม่ตกจริงๆ ฝนอ้อมเลยค่ะ
ครับ อนุรถ
เนาะ รีวิวสระนะคะทางนี้นี่ เมื่อวานฝนก็ตกนะคะ แต่ตกไม่แรง
โอ้ยเจ้าโหนะอ่าอ่าอ่าใช้เก่า
ก็วันนี้อึมครึมแล้วก็น่าจะตก
ห้ามลบเลยขาดโกรนก็แล้วเนี่ย
ก็ขอให้ตกทั้งวันละกัน
นาตอดิ
เอ้ยไง
ตอนไปโบตาม
ก็ขอ
ใช่
เดียว
ให้ตกทั้งวันละกันเนาะค่ะเนาะ
จีก็มาค้างอย่างจีนี่นี่นี่จะรู้อยู่
เอออันนี้ของอยู่นี่
ไอ้ไอ้แต่เยอะเอาอยู่บริษัทอยู่กับอู้อะ
เออแต่จอบอตาม
ลูกร้อยอู้
อืม เดี๋ยวไปเติมน้ำ
แต่ก็นู่นน้องห้องมุย
อืมเดี๋ยวเติมน้ำ
เรียปีเรียนะไปเรียบาโบโฮฮี
เห็น อยู่ตรงก๊อกน้ำ
ในใน
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เมื่อวานเห็นอยู่ตรงก๊อกน้ำระ
ในห้องเก็บของมีอยู่
ชาตา
โบ
เหรอ
ยายเอ
โอ้แสดง้ว่าช่าง
ยบาโบโฮฮีเนอนี่ มาเรียปีเรียไปเรียเนี่ยมาภาษาเนาะ
เคยนูบันโรหอยเซนเหรอ
ตาตา
หลักเก้าเลยเนาะ
มาภาษาบาโบฮีเอ้ยนี่
เก้า
ภาษาเฮ้ยนี่เนี่ยต้องเอ็มต้องโอ้ยใจอัน
ถ้าไม่หลักเก้าเอาฝนมาอยู่เลย
รอใส่ลูกเงิน
อ้อมอ้อมครับอ้อมอ้อม
มาภาษาเฮ้ยนี่
เอาแต่แต่คุณมาเห็นฝนยัง
ก็ก็มันบอกว่าถ้าฝนอ้อมได้ผมให้ไก่เก้าตัวฝนก็อ้อมจริงๆ
ไอ้คนมาไอ้ไอ้คนมาบนก็ ถ้าฝนตกให้หัวหมู
ให้หัวหมูเนาะ
เออเมื่อเป็นสมัยเพลงหมกครั้ง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่แรง
เต้แต่แต่เปสรานี่โรยมุตโมหา
ไม่แรง
ไม่อะเมื่อวาน
ถม
อีวันวันที่ผมเอาของอยู่บ้านเนอบ้านเจน
เขาก็ช่างให้ ให้ลมนี่
ฝนอย่างแรงเลยเนอเจบอกว่า
ช่างให้ลม
โอ้ย
กับ
ลุงยืมไปทางทางต้องสายจะต้องสูบออกอีกแล้วท่า
แต่แล้ว ก็วันนั้นที่ช่างบอกว่า
ผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งใดนั่นแหละ
ล้มไป ต้นไม้สองต้นนั่นเลย
ผู้ใหญ่ก็บอกว่ามันอันตราย
วันผมมาเอาของอยู่ในบ้านน่ะเจบอกว่า
ล้มได้ไหมบอก นี้แป๊บเดียว
ลุงยืมสงสัยจะต้องสูบสระออกอีกแล้วนี่มาอย่างแรงตอนวันนั้นทั้งนี้ไม่ตกแรง
เดี๋ยวนี้ไม่ตก
<laughs> มาอย่างแรงนะวันนั้น มันก็แม่น พอแต่เชื่อถือ นิดๆหน่อยๆ
เมื่อวานมาจากเมืองคิดว่าเต็มแล้ว
<laughs>
จากหนองจิกไปภาชีน่ะ
ยังไม่
แรง
มองไม่เห็น
นึกว่าตกไปทาง
ใช่
ถนนน่ะ
นู้น
แรงแรงมากแต่แรงมาก
มืดตึ๊บเนาะบ่ายเรือมาแล้วมืดตึ๊บ
มองมามองมาทางนี้มาโอ้สงสัยล้างเต็มแล้ว มองเข้าพอขึ้นถนนใหม่เงียบกิ๊บไม่มีเลยสักเม็ดนึงโอ้หา
เอาเยอะ ทุบ โยนโมโห
อันนี้เขา ไอตอน วันสุดท้ายที่ช่างมาวัดแล้วช่างบอกว่าเออแค่ดึงปากอะไรเก็บนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้ว มันก็มาเลยฝน ก็ถือว่าสำเร็จตามผล
สำเร็จ
สำเร็จของไทยเก่า
สำเร็จของใจกัน
โยระบอเนอะ
เดี๋ยวเหรอ
แต่มาเดบอตามยืนบอรถทิ้ง
เออเออไอ้ใจสันพอปูสันต้อง
เย้บอไปไกล ตู้ถอด
ฉีดฉีดไปล้างไปฉีดไปล้างไป แต่นี้ดินดินในตัวนี้ดินในตัวนี้เราเราเทฝ่ายนี้ขึ้นไปด้วย เพราะว่าฝ่ายนู้นเราล้างเสร็จแล้วเราจะไม่เหยียบไปละ
แต่ไม่เกินถนน ถนนลาดยาง
ก็อยู่แค่นี้อยู่แค่นี้สองสองข้างทางนี่แหละ
จ้ะ
แล้วก็ฝั่งฝั่งพวกนี้ถ้าเราล้างเสร็จแล้วก็เคลียร์จบแล้วก็คือจบแล้วไม่เอาไปแล้ว ถ้าเอาไปอีกเดี๋ยวก็ต้องเริ่มล้างใหม่อีกมันจะไม่จบ
นี่นะคะก็ หัวหน้าจร๊ยก็ได้ทำตามสัญญานะคะที่ให้ไว้กับตะปูของเรา นี่ตะปูก็ ช่วยปกปักรักษาลูกหลาน เนาะค่ะเนาะ ก็ได้มาทำตามแล้วส่วน กับข้าวข้าวหวานเราก็ได้ นำมาถวายเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกกระบวนการแล้วทีมงานนู่นค่ะทุกคนค่ะไปนู่นแล้วเดี๋ยวเจ๊พึ่งพาไปดูนะ โน่นค่ะทุกคนค่ะ พี่ชายชายบ้านนาแล้วก็หัวหน้าจร๊ยน้องอาร์ตป่าเย้ยนู่นเพราะวันนี้น่าจะเอารถเจ้าฮิตาชิร้อยสามสิบซาซิกนะคะเอาไปเกลี่ยดินตรงโคลนที่ที่เราเอามาเทช่วงวันแรกๆนะคะก็ให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะให้ขยับออกไปให้ไกลจากถนนหน่อยเออเพราะว่าไม่เออเจ้าเจ้าอ่าอะไรนะจอห์นเดียจอห์นเดียดันไปไม่ถึงนะคะติดล้อดังนั้นก็เลยใช้ ฮิตาชินี่แหละค่ะช่วยดันดันผลักดันดินออกไปโน่นนะคะถึงโน่นแล้วก็น่าจะเริ่มเริ่มงานแล้วก็เสร็จแล้วก็ขอให้ฝนตกแล้วกันเนาะล้างถนนเนาะ <laughs> โอเคค่ะเจ๊พึ่งก็ ในนามตัวแทนก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่ส่งกำลังแรงใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของการทำงานสาสายโทสองเหนือนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจจาก เอฟ ซี เป็นอย่างหลวงเจ๊พึ่งขอกราบขอบพระคุณ จากใจนะคะ เอาเป็นว่ารักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งเช่นเคยเนาะสิ่งไหนที่เคยทำผิดตกบกพร่องอาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้าง เอฟ ซี ก็ไม่เคยถือโกรธอะไรกับเจ๊พึ่งเลย ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ขอกล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณและบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรถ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 